ซี ศิวัฒน์โผล่มาเป็นหนุ่มบาร์โฮสฮอตจัด เจอประมูลจบที่เท่านี้ เป็นตัวแม่ตัวตึงสายบาร์โฮสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในตอนนี้สำหรับต้นหอมตระกุลตรา ที่ตอนนี้เธอทุ่มเงินกว่า เจ็ด หลัก เพื่อเข้าไปดูแลในส่วนของบาร์เอนเตอร์เทนซึ่งได้ถือหุ้นไปทั้งหมด ห้า ที่ และงานนี้ตัวแม่ตัวมัมต้นหอมเล่นใหญ่ เอาใจลูกค้า คว้าตัวพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างซี ศิวัฒน์มาเรียกแขก พร้อมทั้งติดเบอร์ เก้าเก้า งานนี้บอกเลยว่าปังสุดๆ เพราะสามารถจบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดื่ม งานนี้เอมี่กลิ่นประทุม ภรรยาสาวของหนุ่มซีก็ได้เข้าร่วมการประมูลเช่นเดียวกัน และเบอร์ เก้าเก้า กับเพื่อนๆจะฮอตและปังขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า